เบิ่งลูกๆ กินหญ้าคำใหญ่ๆ ไอ้โชคกินหญ้าคำใหญ่ๆ เลย แล้วก็แม่เพิ่มทรัพย์ เจ้าขุนทอง เห็นลูกๆ กินหญ้าคำใหญ่ๆ ก็ดีใจแล้ว นี่แม่หมู แม่หมูก็กินคือกัน กินคำใหญ่ๆ เลยเนาะ กินคำใหญ่ๆ เลย บุญรอดคือบ่กินนำหมู่เนาะ บุญรอด บุญรอดคือบ่กินนำหมู่
มันบ่มาให้กิน
เพราะว่ากินนำหมู่บุญรอด เจ้านำโชค ลูกแจ็คพอต 100 ล้าน ปีกว่าแล้ว ปีกว่าแล้ว แม่เพิ่มทรัพย์ก็ได้ใกล้จะถึง 8 เดือนแล้ว มีท้องจะ 8 เดือนแล้ว มีท้องสิ 8 เดือนแล้ว หมูแดงก็ท้อง 3 เดือน ทับพ่อเพิ่มกัปตันพารวย แม่หมู นางหมู โล้นแต่กำเนิดครับ ตัวนี้โล้นแต่เกิดเลย ลูกแดงเทวดา นี่ลูกชายเพิ่น ลูกพริกแดง อันนี้คนเลี้ยง อันนี้คนนี้เป็นคนเลี้ยง น้องคุณค่าเป็นผู้ดูแลทุกมื้อเลย น้องคุณค่าเลี้ยงงัวทุกมื้อ นี่คือผู้ดูแลวัวในฟาร์ม กินหญ้าแพงโกล่าครับ กินหญ้าแพงโกล่าคำใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บขนาด
ค่ะ
แพงโกล่าเรามีให้กินตลอดปี มีแพงโกล่า
พอเบิ่ง
3 ไร่กว่า ไอ้โชค ไอ้นำโชค พ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม ยังผสมบ่ทันได้ครับตัวนี้ มันจะได้ปีกว่าครับ ปีกว่าครับตัวนี้ สูง 140 แล้วครับตัวนี้ 140 ลูกแจ็คพอต 100 ล้านครับ แม่เป็นลูกของซีวายครับ ใหญ่ๆ แต่พ่อนำโชคเป็นแจ็คพอต 100 ล้าน ตัวนั้นบุญรอดลูกทศพล 116 คลอดได้ 2 เดือนแม่เสียแล้วเป็นงัว ยังบ่ทันเจริญเติบโต โอ้ อย่าไปใกล้ลวดลูก อย่าไปใกล้ลวด ผู้ดูแลฟาร์ม คือน้องคุณค่า นี่ไง หันหน้ามาสิ ผู้ดูแลฟาร์มถือไม้อยู่นี่ไง เห็นไหม ย่างมาลูก ย่างมา อย่าไปใกล้ลวดไฟ อย่าไปใกล้ลวดไฟเด้อ เอิ้นแม่โบดู เอิ้นแม่โบดู อันนี้แม่เพิ่มทรัพย์นะครับ แม่เพิ่มทรัพย์ ท้องจะ 8 เดือนแล้ว ท้องกับกัปตันผ้ารวยครับ เดือนพฤษภาก็คลอดแล้ว แม่ของไอ้โชค ไอ้นำโชค
อันนี้อีลิง
นี่แม่ลิง
แม่ลิง
ลูกรีดนมก็เลยผอมนิดหน่อย
อันนี้พ่อมันหน่อย อันนี้พ่อโบมันหน่อย
อันนี้ผู้ดูแล ผู้ดูแลฟาร์มครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ช่องวิญญูฟรามย์ชแนล ผู้ดูแลฟาร์มคือน้องคุณค่า น้องคุณค่าเป็นคนดูแล มาดูแลฟาร์มทุกวันเลย นี่คือเจ้าลายผู้ดูแลเส้นทาง รถไถนิวฮอลแลนด์ 3.50 50 แรงม้า นี่ครับ อยู่นาคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้ อิ่มแล้วก็ย่างหนี ตัวทันได้อิ่มก็มี กินหญ้าแล้วก็ออกมากินน้ำ คือเก่า เหมือนเดิม มีฮอดไก่เตี้ยครับนี่ ไก่เตี้ย ไก่พันธุ์ไข่ ไก่เตี้ย อยู่นาอยู่สวนคือเก่าครับ คนชอบนา นะครับ
พ่ออยากถ่าย พ่อ
ไปเพิ่งไปถ่ายเบิ่งแพะ ไปเบิ่งแพะเฮา
อยากถ่ายเบิ่งแพะ มา
เดี๋ยวผมไปถ่าย พาถ่าย
มาที่ถ่าย
ครับ เอาแค่นี้เด้อครับเด้อ น้องคุณค่าเที่ยวแล้ว
มา
<laughs> โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย